แม่
อืม
จะบอกดอกแล้ว
บักไฟบักไฟกำลังออกดอก
จน ครับ จักเดือนแม่จังสิเก็บผลผลิตได้ครับ
อืม หอดเดือนเมษา
ประมาณเมษา
ฮะ
โอ้ แม่
เหรอ
เบิ่งแน่ครับน้ำ บ่คือยามแล้งได้แม่เนาะ อุดมสมบูรณ์แม่เดินระบบน้ำแนวใดครับอยู่นี่ใส่
นี่เด้ท่อนี่เด้
โอ้
สายพี่อีนี่
สายพี่เนาะแม่เนาะ
เออ
ฮู้เพิ่นตันเพิ่นหยังแก้ไขแนวไหนครับแม่มีบ่
กะกะมาเบิ่งนี่เด้นี่ คันหูตันเฮาก็ถอดออกนี่
ถอดออก
นี่นี่เฮาซี่ไว้นี่ นี่ ใส่สปริงเกอร์น้อยๆนี่
โอ้นี่เนาะแม่เนาะ
อืม คันมันตันเฮาก็แย่จังซี่
นี่เอา
เออแย่
ต้องสำรวจสวนแปลงคู่มือได้เนาะแม่เนาะ
เออคันเปลงใส่ก็ต้องสำรวจนี่
โอ้ โอ้
นี่เฮาก็แย่ออกนี่
สอสอออกสูบใบเขาคือเก่า
ชุบวันนี้แหละ
ครับมันตันอยู่ในหูได้แม่
มันมันบ่ตันดอกอยู่ในหู
โอ้ครับ
คันเฮาเปิดตัวนี้ออกมันก็ช่างออก
โอเคครับอืมโอ้ตรง
อืม คันคันมันบ่ออกทางนี้เฮาต้องไปเปิดหัวสน
อ๋อแล้วก็ปล่อยทั้งผลเลย
เออปล่อยแล้วบาด้เฮาก็ปิดไว้กะว่ามันออกเบิด
โอ ครับแม่
เฮาก็ปิดไว้
เขาปลูกอยู่นี่ได้สี่ห้าปีโดยเฉลี่ยแล้ว
เออ
โดนปีไปแห่งดกเป็นหมากเป็นผลไปหนาเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ้ย
มันเอาโหกบางแน่นี่เฮ็ดบ่ได้นี่
พวกนี้ครับ เศรษฐีผลไม้ครับพี่น้อง พวกน่ะ
เฮ็ดอยู่จังซี่แหละนี่
ลำไยเป็นหมากแล้วโอ
เออ นี่เด้
้ พันธุ์ไหนครับแม่ไร่นี่
โอ้ยบ่จักซื้อมาปลูกก็โลด
นี่ก็ได้
เอ้า
โอ้
ชิมเบิ่ง
ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
สดสดจากไร่ คุณแม่ไร่แม่นครับแม่
มาสวนบ่แห้งเลย
เดี๋ยวชิมกันได้ไหมนะ
ชิมเบิ่ง
เดี๋ยวชิมมันก่อน โอ้แน่นอน
หมู่น่ะบ่ไปเด้
การการดูแลลูกค้านี่คือ ไปส่งตามออเดอร์
ไปส่งตามออเดอร์
มือหนึ่งโทษจักเทื่อแม่
แล้วแต่ เขาโทรมาเท่าไดก็ไปส่ง
บริการถึงที่
ถึงที่
โอ้
แต่ว่ามีแต่หมู่หมู่สี่กับหมู่แปดนี่ส่งถึงที่
ตามที่เข้าไปได้
เออ
คันไกลกูหันได้แม่
มันขวมทางบ่ไป
โอ้โอ้แมนอยู่แม่เอาปลอดภัยก่อน
มันถีบจักรยาน
แมนแมนดีนะครับ
อืม
รักษาสุขภาพปลอดภัยไว้ก่อนเด้
อืม
ครับตอนนี้ก็ยังบ่บาดบ่ไหวอยู่
อืม
บ่ทนแต่เสียเงิน
ก็เอาอยู่แต่น้ำมูนี่น่ะนะ
สุดยอด ครับ พี่ข้างบนบอกบอกทัว
นี่เด้นี่แป้งมานี่
อ๋อ แม่คุยโทรศัพท์ก่อนก็ได้ครับผม
เออแล้วแล้ว
บอก
เออเออเอา
อ่ะ
มีผู้มาเข้าสวนอยู่
นะครับลูกค้าโทรมาสั่งจองแล้วครับ
อืมคุยกันอยู่
แม่ข้าวโพด พันธุ์ไหนไว้ไร่นี่ครับ
พันอันสวีทไว้
สวีทไร่
เออสีขาว
สีขาว
ข้าวโพดข้าวเหนียว
โอ้โพดข้าวเหนียว
อืม
โอ้ปลูกได้ปลูกหลายปานไหนครับแม่
ว้ายบ่ได้ปลูกหลายดอกหัน
สุดตั้งคือกัน
เออ
โอ้นะครับ
สุดตังสุดตังคือกัน
กว้าง กว้างสี่ห้าเมตร
ขั้นเบิดก็คือปลูกใหม่
ยาวยี่สิบเมตรนะครับทางยาว อายุได้จักมื้อแล้วแม่นี่
ห่วยบอนพอสิบห้ามื้อนั่น
นี่เนาะ
เออคันพอสิบห้ามื้อก็คือใส่ฝุ่น
ครับ โอ้ยกแปลงเรียบร้อยแล้ว
เออ
เฮาปลูกยามนี่เฮาบ่ได้ปลูกใส่อันคันคูเทิงเนาะแม่เนาะเฮาปลูกใส่หลุม
บ่บ่ปลูกลงในร่อง
ปลูกลงในร่องครับ
เพราะว่าเฮาเปลงน้ำใช่เลยเฮาบ่ได้นี่
โอ้ง่ายๆเนาะแม่
คันหดมันก็มาสิทั่วง่ายแต่นี่ก็บ่ทั่วง่ายอยู่
ง่ายดี แม่นความแม่ว่าครับแม่จักมื้อเก็บผลผลิตครับนี่ข้าวโพด
ห่วย
จักเดือน
สองเดือน
สองเดือนกว่าประมาณสองเดือนเนาะแม่เนาะ
สองเดือนพอดี
โอ้งามอีหลี
คันสองเดือนคือเก็บ
อันนี้เฮาเฮาเหน็บลงนี่เลยบ่ครับแม่เหน็บได้เลย
เออเน็บลงหั่นแหละ
โอ้บ่ได้กล้าเนาะ
บ่บ่บ่ได้กล้า
โอเคครับผมทั้งพี่เลยครับแม่บัดนี้
เน็บโลด อันนี้ก็ผักคะน้าซุ่มอันนี้สิเอาดอกมันดอก
โอ้อันนี้เสียวดอกเพิ่นแล้ว
เออ
ครับมา
อันนี้
แปลงทั้งพี่
ก็เฮาก็ปลูกนี่
ครับแม่บักทั่ว
เออถั่วเอาเน็บลงโลด
ทั่วพัน โอ้เฮ็ดร่องแบบนี้เลยเนาะแม่เนาะ
เออ
เฮ็ดทางยางเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดแล้วแล้ว
โอ้เป็นซอยสายตรงเลย
เออเป็นซอยสายตรง
ซอยสายตรงทั้งพี่เลยครับแม่ต้นหยัง
อันนี้ว่าส้มเขียวหวานนี่
เนี่ยส้มเขียวหวานก็มี
มีเลยเนาะนี่นี่
อุ้ย
อันนี้ก็มังคุดนี่เออละมุดละมุดตะนี่
มังคุด คันด้วยละมุด
อืมนั่นละมุด
ส้มเขียวหวานส้มเขียวหวาน
เออ
แม่บ้านเฮาก็ปลูกส้มเขียวหวานได้บ่
ได้ตัวมันเป็นหมากอยู่เด้
โอ้พันธุ์ใดครับแม่ไร
ห่วยจังมันพันหยังอันแต่ว่ามันหวานดีอยู่
นี่แม่
เออ
น่าสนใจเฮาเฮาปลูกแนวไหนครับ
โอ้ยก็เอาอันเบี้ยเขาเจ้ามานี่แหละมาปลูก
โอ้เฮาซื้อเบี้ยเพิ่นมา
เออเสียเบี้ยมา
โอ้ครับครับได้กินจักรุ่นแล้วครับแม่
อันมันมันบ่ทันอันนี้คักนี่เพราะว่าอันถ้าเฮาบ่ได้รักษามันมันเป็นแล้วมันก็ห่วงอะนะ
อืม เอาเป็นห่วงลง
ต้นพูนได้กินอยู่อยู่พุ่นทางพุ่น
โอ้ ได้กินหลายโลแล้ว
ได้กินอันหลายหน่วยแล้ว
หลายหน่วยแล้วครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้สนใจมันเด้
ครับนี่นะครับแม่บัดนี้
อันนี้ส้มโอนี่
ส้มโอ
เออ
ส้มโอส้มเขียวหวาน
ส้มโออันสีสีแดงเพิ่นว่านี่
ครับเนี่ย
สั่งฟังมาในเฟซนั่นล่ะ
ปลูกคือกัน
ปลูกคือกัน
โอ้ผสมผสาน
อืม
อืม
ปลูกคือกัน
ท่านี้ก็เป็น
บักทั่วคือกันแต่ว่ามันบ่ทันอันนี้เออ
บักทั่วคือกัน น้ำท่าสมบูรณ์เนาะแม่เนาะซุ่มเย็นดี
ก็เป่งใส่โลดนะนะบ่อันนี้นะ
โอ้ ครับครับครับเป็นเป็นดินทรายอยู่แต่เป็นเป็นดินที่มีความซุ่มกะเอื้อต่อการเจริญเติบโตได้ดีอันนี้คือกัน
เออ ปลูกไปซั่นแหละมันก็บ่นี่
ครับแม่ อืมบักทั่วคือกันเนาะแม่เนาะ
เออบักทั่วคือกัน
โอ้โอ้แน่นอนแน่นอนคันด้วยไม่พ้นนี่บักเงาะ
อืม เออบักเงาะซุ่มนี่บักเงาะอืม
เนาะแม่ ครับ สามสี่ปีแล้ว
เออ
ครับทั้งพี่เลยครับแม่บัดนี้
ตอนนี้หมากฟักนี่ฟักหอม
บักฟักหอม
อืม
โอ้เป็นหมากเลยตัวแม่นี่
โอ้ยเก็บขายอยู่
โอ้
เก็บจนมันสิวายเลยนี่
<laughs> <laughs> บ่ทนแต่สิเอาเงิน <laughs>
เก็บจนมันสิวายไปแล้วนี่
แน่นอน บอกฝากก็ได้
เออเอาไปกินเบิ่ง
จักอายุอายุเท่าไหร่นะครับแม่นี่
ห่วย มันสองเดือนแล้วบ่ตัวนี้
ครับ
มันโดนเลยเด้
สรุปแล้วก็ประมาณประมาณสองเดือนนี่ ได้ผลไม้รากไม้พืชผักสวนครัวหลายอย่างหลายแนวแบบนี้โอ้ เอาเงินไปไว้ไสแม่ไม่มองไว้บ่นี่
กับ โอ้ยอย่าว่าแล้วมันเป็นหนีมาก่อน
<laughs>
หาเงินใส่หนีอยู่พอๆอยู่
ได้คู่มือเนาะแม่เงินก็ได้
ได้โยคู่มือโย
ได้คู่มือใช้คู่มือ
เออ ใส่คู่มือ
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมาเองดอก
บ่แม่นบ่ใส่
บ่มีความจนมีคนขยัน
ทางนี้ก็ข้าวโพดทางนี้
ทั้งพี่กับข้าวโพด
เออ
พันธุ์ไหนครับแม่
อันนี้ สีเหลืองตัวนี้
อันนี้สีเหลืองสวิต
เออสวิต
โอ้
อืม สวิต
คุณนะครับ ปลูกแล้วเป็นหมากเป็นผลแล้วเป็น
อืม
อันนี้แล้วเนาะแม่เป็นฝักแล้ว
เป็นฝักแล้ว
ต้นหนึ่งมีจักฝักแม่
ล่างล่างต้นก็สองนี่ว่าได้เคยใส่ปุ๋ยหดแตะน้ำอย่างเดียว
โหแต่น้ำอย่างเดียว
เออ
เป็นคือกันเนาะแม่
โอ้ยมันบ่ได้มีเวลาสิมาเฮ็ด
ครับ
มันหลายอันหลายแนว
อืมอืมอืมครับ
มึงเนี่ยปลูกกินซื่อๆบ่ต้องอันนี้ดอก
แบบผสมผสาน โอ้เป็นแปลงเป็นแปลงเลย ครับ คุณนะ
ฝุ่นปุ๋ยบ่ได้ใส่ฝุ่น ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็ใส่เทื่อเดียวนี่คือจบ
ปุ๋ยก็ใส่เทื่อเดียวตั้งแต่หลังจากสิบห้ามื้อ
เออแต่ฝุ่นละ
ครับ พวกแมลงยังบ่รบกวนเพิ่นไล่แนวไหนครับแม่
บ่ได้จักบ่ได้ไล่
บ่ฮู้ซ่าเลย
บ่ได้หัวซ่า
ได้กินหมากคือกัน
คือเก่า
<laughs>
บ่ต้องไปอันนี้มัน
โอ้ได้การไม่ไล่นึงพี่ได้ครับนี่
ใส่
อันนี้ก็คัน
บักพริก เออบักเงาะคือกัน
คันด้วยบักงอคือกัน
เออบักเงาะคือกัน
ครับ หลังถัดจากบักงอเพิ่นยังเป็นบัก บักพริกบ่แม่
เออบักพริก
โอ้ย แตกสาวเงา
บักบักพริกแดงชุ่มนี่
พริกแดง
เออชุ่มพุ่นจะบักพริกบ้าน
ครับ ได้พันธุ์มาแต่ไสครับแม่ไล่
กาว
อันนี้ก็กล้าเอง
เออ
พันธุ์บ่ได้ซื้อครับ
อืม
พันธุ์ผักพันธุ์บักพริกบ่ได้ซื้อ
อืม
กล้าใบคู่ปี ก่อนที่มาลงแปลงแนวนี้เฮามีการเพาะกล้ามาก่อนบ่ครับเนี่ย
อืม เออว่าอันใดเป็นนานก็ลกมาเน็บโหลด
โอ้ลงมาเน็บเลย
เออลกมามาเน็บ
อืมดกเนาะแม่เนาะ
อืม
ดกดีดกดี
ดกอยู่ มันหักบ่ทันได้ฉีดยาบ่ได้ใส่ฝุ่นมันเด้นี่
ครับ
นี่กะหล่ำนี่ว่ามันนี่เขาก็มาใส่ฝุ่นนี่ใส่วางสองสามมื้อนั่นนี่
กะหล่ำ โอ้
บักพริกนี่ว่าใส่เทื่อเดียวแต่อ้อยพุ่น
ครับ
อันนี้ก็บักอื้อชุ่มนี่
ทั้งผลบักอื้อ
เออบักอื้อบักบวบ
ระหว่างต้นบักพริกนี่ก็ยังมีกะหล่ำอีกบ่แม่
มี <laughs>
โอ้ อุดมสมบูรณ์
เฮ็ดไปเบิดกูอย่าง
แน่นอนแน่นอน
บอกบ่ถูก
คุณนะครับ ขายได้หลายอย่างหลายแนว แบบผสมผสาน
เป็นตะลุ่ยแต่ว่ากะมันหนีหลายมาก่อน
บ่เป็นหยังแม่คอยปลดคอยแก้ ว่าแต่
ก็ไปเรื่อยๆมีเบิดผัก
บ่มีความจนดอกในคนขยันเฮาดอกคิดเป็นก็เห็นเงิน
ผักหอมผักหยังมีเบิดนี่หยังมีทุกอย่างนั่นล่ะ
ครับ อ้าวมามองนี่บัดนี้แม่ปลูกแล้ว
บักอื้อเขาก็ปลูกนี่
อันนี้บักอื้อบ่แม่
เออ
โอ้
ปลูกวันอาทิตย์วันหันนี่
ปลูกแบบกล้าเมล็ดบ่แม่คือเหน็บลงเลยครับนี่
เพาะใส่กระจาดเลยเอามาลง
พอใจกระสาดเจ้าก่อน
เออเพาะใส่กระจาดแล้วเอามาลง
โอ้ ครับ
ปลูกอาทิตย์วันหันนี่
เพิ่งปลูกเนาะแม่
อืม
โอ้
เพิ่งปลูกนี่
โอ้ แม่หลายๆอย่างแนวนี่ จังไดคือดูแลไหวแม่ สี่หาไร ก็
กะจู้จังซี่แหล้ว
ลูกหลานซอยอยู่บ่ครับ
ก็มีนั่นแหละนั่นเข้ามาซอยนั่น
โอ้ โอ้ลูกสาว
เออลูกไผ่
โอ้ลูกไผ่
อืม
ครับครับ สุดยอดเลย
เขาก็ห้องก็มาบ่ได้พอสองเดือน
ครับแม่ บ่ครับ เออเออเออ
วันที่แปดนี่จังสิพอสองเดือน
ผู้ใดแม่
นี่แล้ว
ลูกไผ่บ่
ลูกไผ่มาแต่เมืองลาว
โอ้บ่เออเอาเอาครับครับ
อืม เขามาอยู่นำ
ครับครับเบิ่งกันแย่งกัน
อืม
นี่เลยล่ะ ทั้งพูดให้แม่ที่เฮาเห็นผล
ห่วยมีเบิดคุยางแล้วไปเบิ่ง
ครับ ย่างไหวอยู่บ่แม่
ไหว ไปหอดคือเก่าแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ยังแข็งแรงอยู่อีแม่เฮาแน่นอนแม่การเกษตรนี่ดีแน่นอนแนวนี่เนาะ
บ่จักคือกันแม่ก็เฮ็ดอยู่จังซี่
ครับ
บอกบ่ถือ
เฮ็ดมาหลายปีแหละสุขภาพแข็งแรงได้เบิ่งได้แยงเฮาก็ภูมิใจนะแม่เครื่องปลูกของฝังเฮา
อืม อืม มันก็อยู่จังซี่ล่ะนี่
ครับ พู้นน่ะ อันนี้ต้นหยังซั่นแม่
เกาลัดนี่
เกาลัด
เออ
โอ้
เกาลัดแบบใดล่ะ
เกาลัดก็มี
เออ นี่ก็แบบนึงนี่เกาลัดคนละแบบนี่กล้าปลูกเองนี่
โอ้นี่กล้าปลูกเอง
มันหักบ่ทันแม่งขี้ไม้มาเจาะ
บ่เป็นปานใด
อันนี้ก็อันนี้กาแฟ
มาเบิ่งต้นพริกดีกว่าโอ้ยแม่
เนาะ
ต้นกาแฟบ่นี่
เออ
อู้ อุ้ยเบิ่งแหน่ครับพี่น้องว่ามันอยู่
กาแฟ
สวนไร่กาแฟแบบ
เออ
อลังการเลย บ้านเฮาก็ปลูกได้บ่แม่
แม่เก็บเมื่อวานนี้
ภาคอีสานเฮาก็ปลูกได้คือกัน
โอ้ยมันปลูกง่ายก็ดอกกาแฟ
กาแฟนี่บ่แม่
เออ
อายุแม่ไร่จักปีแล้วครับนี่
ไม่สองสามปีมันก็เป็นหมากเลย
ของหนุ่มพ่อไทยคือบ่เป็นจักเทื่อยังซ้ำเพียงเขานี่
บ้า มันบ่ได้ยากเลยนี่
ห้าปี พันธุ์ไหนอีแม่
บ่จักพันนะมา
โรบัสต้า
นี่เออ
อืมขัวไปไปหลายชุดแล้ว
โอ้ยขัวมันก็ไม่รู้กินให้ซะถือในมัน
นี่เบิดตัวอย่างครับ
มาเก็บเอาไปหยังนี่
อืม
ขอบ่ได้แพงเด้
สมุนไพรได้แม่ ดอกดอกก็ส่งเป็นน้ำซ่าได้ปลูกหลายปานใดล่ะครับแม่ไร่
โอ้ยนี่เด้นี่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 
พู้นน่ะ
เก็บไปให้เข้าเจ้าซื้อได้เมื่อวานนี่
นอนนี่ก็ได้
เออ
คือจังไดคือปลูกกาแฟครับแม่
โอ้ยเขาเจ้าหวานบ่เป็นเลยมาลองเบิ่ง
เป็นซ้ำ
เป็นซ้ำ บ่ยาก
<laughs> โอ้ย
อันนี้ก็อันจะมันกล้าเอาเองได้ซุ่มนี่
ครับแม่
กล้าไหน
กาใน
อืม
โอ้อันนี้คือ
นี่มังคุดบ่นี่ก็
ไม่เศรษฐกิจ
เงือละมุดนี่เงือมังคุดนี่ก็กล้าไหนเด่น
อันนี้ก็กาในเอาเองเป็นคือกันเนาะแม่
เออ หวยมันก็เป็นอยู่นี่พูนซุ่มมันเป็นอยู่
ครับแม่
นี่บักไฟนี่จังซื่อนี่
บักเฟืองบักไฟสมโอบักนาว
อืม
บักพร้าวก็มี
เออบักพร้าวอยู่ใต้
สมโอ
อืม
ไชโยโหเฮลมีเบิด
นี่บักไฟพ่วมมันนี่
คนนะครับ
พ่วมออกดอก
บักไฟก็ได้แม่
เออ
อื มแบบผสมผสานแบบโอ้แม่เป็นเป็นแถวเลยเนาะแม่เนาะ
เออเป็นแถวอยู่
เป็นตาอ่อนซ่อนดีๆแม่พื้นที่หมองนี้เป็นหยังมาก่อนครับ
ตะกี้บ่ก็ปลูกมันนึงว่ะ
แม่นครับ โอ้ปลูกมัน
อืม
ปลูกเบิดบ่ปลูกมันแถวนี้
ปลูกเบิดแต่พุ่นแหละมาพี่หอดหนทาง
มันได้คั่วคู่ปีก็เลยตัดสิน
มันได้ครัว
ตัดสินใจมาปลูกไม้ผลเลย
เออ เออ
คุ้มค่าเนาะแม่แนวนี้
บ่จัก <laughs>
มันมีเบิดได้แม่มันมัน
มีแต่ได้เฮ็ดอยู่เพราะปานนั้น
มันบ่ได้คั่วหลาย แบบกระจุกกระจิกปานไหนเนาะแม่เนาะ
อืม
ปลูกแล้วก็แล้วแล้วก็ดูแล
ก็
ต่อเนื่อง
จังซี่แหละอืม
อืม แม่ใบไม้ใบตอเฮานี่เฮาได้สมได้หยังบ่ครับนี่
บ่บ่
ห่มดินไว้จังซี่เลย
เออ
โอ้
ห่มอันนี้แหละ
เป็นปุ๋ยเนาะแม่เนาะ
คันอันนี้ก็กวดของเงามัน
อืมเป็นปุ๋ยชั้นดีแม่เอ้ยสุดยอดครับ
เออ บ่ได้สุมจักเทื่อ
ครับ นี่ได้แม่
กาแฟ
อันนี้กาแฟ
เก็บเบิดแล้วนี่เก็บหน่วยมันเบิดแล้วนี่
โอเคหมวยมันเบิดแล้ว
เออเก็บไปให้เข้าเจ้าเมื่อวานนี่ยังวะ
ที่ เก็บแล้วไปใส่แม่ไปขายบ่
บ่บ่ไปฝากเขาเจ้าชื่อเขาเจ้าอยากได้
โอ้แบ่ง แบ่งปัน
เออ
เนี่ย
ผู้ใดอยากได้เก็บไปให้เขาเจ้าเขาเจ้าอยากมาก็เอาอยู่สวนว่ะ
ครับแม่ เนี่ย ขอบคุณครับอุ้ยหมองนี่งากองครับพี่น้อง ผลผลิตที่ออกสู่ตลาดนี่มีลำไยบ่ครับแม่ช่วงนี้
เออมีลำไย
โลเท่าไหร่ครับแม่
โลสามสิบ
โลสามสิบบาทสดจากไร่
อ่ะ
ขอบคุณครับพี่แม่ ได้ขายดอกแล้วไหมเนาะ
ขาย
เป็นจากต้นแล้วครับตอนนี้คนว่า
โอ้ยมีจำนี้บ่ได้ใส่อันนี้มัน
อืม โอ้
บ่ได้เพี้ยนมันบ่ได้หัวซ่า
ครับครับ
อืม
นี่ก็เป็นหมากก็ได้นี่ก็ได้
อืม
เป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะ นี่บางเงาะ
อืมเนาะ
บางเงาะออกคู่ปีบ่ครับเนี่ย
ปอกทุกปีบ่
ออกคู่ปีนี่เริ่ม
อืม
เป็นดอกแล้วก็จ่อหมากแล้ว
มาพวมเริ่ม พวกจอ
อืม ครับ ส่วนมาก พ่อค้าทั้งไหนมาเอาครับเนี่ย
บ่มีขายน้ำบาน
ขายในบ้านกับแถวพวกคู่กันอยู่แล้ว
บ่คู่กัน เขาเขามาซื้ออยู่สวน
โอ้
เขาเขามาซื้ออยู่นี่บ่ได้ฮอดซ่า
ครับ อืมวิธีการปลูก บักเงาะแม่ไร่เฮาเฮ็ดจังไดครับแม่คูณขึ้นก่อนหรือว่าคูณที่หลังครับนี่
คูณที่หลัง
อันนี้คูณที่หลังบ่
อืม ต้นนี้ก็คูณที่หลังเลยนี่
โอ้ ม่วนนี่ก็ได้
เออ
บ่ให้มันขึ้นเพิ่นขึ้นโคนบ่แม่คือคูณขึ้น
โอ้ยว่ามันอันนี้ซื้อย่ามฝนว่ามันแสะโพด ปลูกไว้แล้วย่ามฝนมันแสะโพดก็เลยมาคูณ
คือเส้นน้ำหยดนี่คือใส่สองเส้นเลย คู่ขนานคือรางรถไฟเลยเนาะแม่
มันอันนี้เออ
โอ้ ฝุ่นหยังล่ะแม่ฝุ่นขี้งัวนี่บ่
คนขี้งัว
โอ้ แน่นอนแน่นอน เสียยาบ่ครับแม่นี่
บ่บ่บ่ได้เสียมีแต่ตัดเอาโลด
แม่ไร่สวนสวนหญ้าเฮานี่เฮาได้ใส่ สารฆ่าหญ้ากำจัดวัชพืชบ่ครับ
บ่
บ่ได้ใส่เนาะ
ยามนั้นก็เกี่ยวหญ้าอยู่นี่ไปให้งัว
โอ้เอาอยู่นี่แล้วบ่ติ
เอาอยู่นี่แล้ว
โอ้ยมีเครื่องตัดหญ้าในตัว
ยามยามแล้งก็เอาอยู่นำหมู่นี่ละ
ครับ
หาอยู่นำหมู่นี่แหละนี่มึงนี่มันอันนี้
อืม พุ่นน่ะเป็นเป็น
ดอกมันบ่ดก
เป็นดอกแล้ว นะครับบักเงาะ
มันสุกเบิดแหละ
เพิ่นจะออก ช่วงไหนครับแม่บักงอเฮานี่นี่ก็
เมษา
มกรา กุมภามีนาเมษาสามสี่เดือนเนาะแม่
เออ
เงาะโรงเรียน
เมษา
ครับได้หลายโลบ่ครับแม่แต่ละปีครับ
ห่วยหลายอยู่เด้
บ่ ขายโลจังไดแม่
บักเงาะบ่
แม่นครับ
โลละ ห้าสิบ
โลละห้าสิบ
อืม
อืม
โลละห้าสิบ
โลละห้าสิบ
เออแต่ว่ามันพี่น้องมาดู
ได้ประมาณร้อย ได้ร้อยโลบ่แม่
ห่วยกายเลยเนาะร้อยโล
โอ้ อย่าว่าเถอะที
เออ
โอ้เป็นตัน
กายร้อยพุ่นแล้ว
พันหมื่น
อืม
โอ้หลายหมื่นได้แม่นี่
หลายอยู่เด้
อู้จักต้นแล้วก็ว่าครับ สองร้อยอยู่บ่
มันก็ บ่บ่เจ็ดสิบแปดสิบนี่ล่ะคือ
เกือบร้อยหนึ่ง
เออ
โอ้
เจ็ดสิบแปดสิบนี่ล่ะ
เมืองที่ครับ อืม เพราะว่า โอ้แม่คือถึงเนาะ บางงอกับขายได้ราคา บักลำไยก็มี
อันนี้ก็มา
ห่วยหมุนเวียนอยู่นี่ไร
ก็ลัดนี่
หมุนเวียนอยู่นี่พืชผักผลไม้เฮานี่แม่
ก็หมุนเวียนอยู่นี่แหละ
มูลค่า ปีหนึ่งก็สิหลายแสนเนาะ
มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันหักโอ้ยมันหนีหลายเนาะ
อืม การดูแลเนาะแม่
การดูแลการหยัง
อืม บ่เป็นหยังแม่
มันก็ผสมประสานอยู่นี่ละ
ผสมผสานมัน แม่การ
ก็พอแต่ได้ใช้ได้จ่าย
ดีกว่า ดีกว่าปลูกพืชอย่างเดียวเฮ็ดแต่ข้าวแต่นาอย่างเดียวอยู่บ่แม่เฮ็ดเศรษฐกิจแนวนี้
แมน ดีกว่าอยู่เด้
ครับ
เพราะว่าเฮาได้ขายประจำ
ครับ
อันนี้ก็บักมี่นี่ซุ่มนี่
อืม
เขาจะว่า
เฮาได้ขายประจำแบบหลากหลาย
เออ
อย่างละเล็กอย่างละน้อยเนาะ
อืม
ขายในชุมชนเฮานี่บ่ครับเนี่ย
ขายอยู่นี่แล้วอยู่ในสวนนี่แล้ว
บ่มีพ่อค้าคนกลางมาเอาเลย
บ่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 
โอ้
เขาโทรมาสั่งก็ไปส่งเขาโทรมาสั่งก็ไปส่งก็ไปส่งของเขาได้บางหันเขาก็มา
ครับ เอาผลผลิตจากสวนเฮาเลย
เออ
อืม
เขาสั่งผักก็เอาไปกะหล่ำเอาไปบักอิหยังเอาไปเอาไปเบิดกูอย่างนะ
ครับ แต่ละมื้อนี่เข้าสวนจักโมงออกจักโมงแม่
ห่วยเขาสวนนี่มันมาแต่เด็กอยู่
ครับ
กัดลังเทือกระทางโป่งก็ฮอดบ้านบ้านก็ไปส่งของแล้วก็สั่งก็กลับมาอีก
ภารกิจคู่มื้อ
กันนี่เออกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นี่ละ
<laughs>
จักเขาได้รอบนะมือหนึ่ง
พาหนะคือจักรยาน
จักรยาน
ได้ออกกำลังกายนำครับ โอ้ บักนาว
นี่เด้มันก็เริ่มออกดอกบ่เจาะบ่แจ๊ะอยู่นี่
บัก บักส้มเขียวหวานบ่แม่
เออสมแค่หวานนี่พันอัน
อ๋อ น้ำผึ้งอยู่บ่
บ่บ่หน่วยน้อยๆตัวนี้แต่แป้น่ะ
ส้มจี๊ดบ่แม่
เออสมอันนั้น
อืม อ้าวสุดยอด
อืมสม
มีผสมผสานหลากหลาย
อืม
คันนับไปหลายๆบ่เบิดดอกครับพี่น้องสวนแม่ไร่
ไรบ่เบิดดอก
มีเบิดซุแนวคันถามหาว่าอยากได้หยังจังมีบ่แม่
จังมี คันว่าเสียไปขายโลดบ่ไปเด้
<laughs> ครับ
เขาถามว่าสินค้ามีหยังแหน่ก็ไล่สู่เขาฟังเขาก็สั่งอันนั้นนี่ก็เอาออกไปส่ง
โอ้ โอ้สิเอาหยังว่าติ
เออเสียหยังอะนะ
เออพืชผักผลไม้
เออคันเข้าบ่อันนี้ก็เฮาก็บ่เอาออกไปเด้
ครับ
บ่แม่นว่าเสียออกไปโลดเด้
ครับแม่ คือเอาตลาดนำการผลิตเขาจะได้หยังเขาก็จังปลูกตามออเดอร์
เออ
บู๊ย
ก็ตามออเดอร์ไปจังซั่นนะ
แน่นอน จักหน่อยก็ว่าบักทุเรียนขึ้น
มันสิขึ้นให้ข่อยอยู่บ่
เบิ่งเนี่ยครับเนี่ย
ข่อยก็บ่จัก
ทุเรียนอำนาจเจริญนะครับ จักหน่อยคันย่อยับย่างเนี่ยโอ้ยเนาะแม่เนาะ
จัก
ผลไม้ทองคำ
จักมันสิอีหยังเป็นอีหยัง
ปลูกจักต้นอะไรอีแม่
ห่วยบ่แม่นแปดเก้าต้นอยู่บ่
แปดเก้าต้นแล้ว
อืม
คือเห็นอูอยู่หันแม่สูตรแนวไหนครับนี่
โอ้ยเอาตั้งชะนำไว้ซื่อ
นี่แม่
เออ
โอ้รีไซเคิล น้ำก็มีแล้ว
น้ำก็ออกจากหันลานั่นจากสายยางหันละ
โอ้ เต็มอูเอ็มแองปะนี่บ่แม่
เออ
อืม ตั้งให้เพิ่นซุ่มเย็นไปนำ
เออ
สุดลงทั้งบนคือกัน โอ้
มันสิตายแน่บ่ตายแน่อยู่นี่บ่จักบอกบ่ถือคือกันนี่
อืมนี่คือ
มันสิเป็นหยังแหละก็บ่จัก
ผสมผสานคิดว่า
บ่ได้ บ่ได้ใส่ใจมันปานใดดอก
ปลูกตั้งแต่เบี้ย เบี้ยน้อยๆพุ่นบ่แม่
เออซื้อมา
อืม สามสี่ปีแล้ว
เออ
อ้าว สามสิบปีได้กินมรรคผล
ก็เลยโอ๊ยจักมันสิเป็นหยังล่ะบ่จักบอกบ่ถูก
เป็น เป็นจาเป็นหมู่ต่อไปแล้วล่ะแม่บัดนี้
บ่จัก
อ้าว
แต่ว่ามังคุดมันก็ออกแล้วซุ่มออกไปเบิดเลยเด้
ครับผม
มังคุด
พี่แม่พุ่นน่ะบักดอกบักม่วงก็ได้ ขันจับมาคือสิงากองพุ่นเนาะแม่เนาะ
งากองอยู่เด้คูปีก็งากองอยู่เด้
ครับ แม่ไร่ถ้าพี่น้องอยากได้ผลผลิตนี่มาไสครับแม่
ผลผลิตหยัง
ผลผลิตเกษตรเฮานี่ครับแม่ติดต่อทางไหนครับ
ทางโทรศัพท์ตัว
แม่จำเบอร์ได้บ่ครับ
ได้
เปลี่ยนเบอร์ใหม่อยู่บ่โทรบ่ติด
บ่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 เบอร์เก่า
เบอร์เก่า
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
หกเจ็ดเจ็ดห้าเก้าสี่
หกเจ็ดเจ็ดห้าเก้าสี่
เออ
เบอร์นี้บ่แม่
เบอร์นี้แหละ
อ๋อโทรมารับช่วงไหนครับแม่
รับตลอด
รับตลอดเนาะ
เออรับตลอด
<laughs> โอเคเอาแม่ฝากถึงลูกหลานพี่น้องบ้านเฮานะครับผมการเกษตรเป็นตาเฮ็ดอยู่บ่ได้เงินคู่มือแบบนี้ พอเฮ็ดอยู่ได้เนาะแม่
ก็บ่จักก็เฮ็ดไปซั่นแหละ
ครับ
บอกบ่ถือคือกัน
บางทีนะครับพี่น้อง ปีละเป็นแสนครับพี่น้อง
อืม
ถ้าหาหกไร่นี่เฮาเฮ็ดเกษตรนี่คือสิบ่ได้ปานนั้นเนาะแม่เขาเนาะ
บ่ได้ดอก
อืม
กันอันนี้อันนี้มันก็ได้ไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็บ่ยั่งดอกเงินเพราะว่ามันได้คู่มื้อเสียคู่มื้อ
ไม่คู่มือ
อืม
เพิ่นก็เป็นนั่นเนาะแม่เนาะ
อืม
เป็นของแลกเปลี่ยนชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย
นั่นแหละเป็นจั่งซั้นแหละ
ครับ เหลือ กินเหลือใส่ก็ได้ขาย
อืม
ได้ออกกำลังกายไปในตัวเกษตรผสมผสานทางเลือกทางรอดนะครับมีหลายอย่างหลายแนวเอาแม่ไร่มื้อนี้เกษตรบ้านๆวิธีใหม่สร้างรายได้ขอบคุณแม่ไร่หลายๆครับวันนี้
อ่ะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ จ้ะ